มาจากที่ไหน
เพชรบูรณ์ครับ
ขอคำแรงๆให้เขาแบบสะดุ้งหน่อย
จะให้น้อง
ผมสวัสดีนะครับอันนี้รายการ Mr. Fight on Tour ครั้งที่8จังหวัดพิษณุโลก ผมขอเสียงดังฟังชัดนะฮะ ไม่เปลี่ยนนะ ขวามือผมชื่ออะไร
เก่งครับ
ซุปเปอร์เจ๋งมาจากที่ไหน
จอมทองครับ
จอมทองที่นี่เหรอพิษณุโลกเหรออ้าวซุปเปอร์เจ๋งมันกะมาตกกระบาลเราเล่นว่ะบอกไปเราชื่ออะไร
ไนกี้ครับ
มาจากที่ไหน
เพชรบูรณ์ครับ
ขอคำแรงๆให้เขาแบบสะดุ้งหน่อย
จะให้น้อง จะให้น้อง
ถอยหลังไป ถอยหลังไปดูอะไรก็น่ากลัวแล้ว อย่าให้รู้นะคำพูดเยอะแล้วต่อยแบบคิตตี้อ่ะ
เฮ้ย ต่อยให้เหมือนไรสักหน่อย
พี่บอกเลยนะ3 นาทีนี้เป็นเวทีของวัยรุ่น ใช้มันให้เต็มที่มันคือการต่อยแบบ ชก เอาดิอย่าตรงเยอะมึงตรงเยอะพูดอะไร มึงพูดอะไรเอามึงพูดอะไร เอามึงพูดอะไร มึงพูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไรว่าเจ๋ง เจ๋งพูดอะไร
อยู่นี่
ไหวเปล่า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 ลุย เจ๋งมึงพูดอะไรเมื่อกี้
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ไอ้กี้
เราไม่มา
เอา
เอาเลยดิ
เมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้ พูดอะไรวะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไหวเปล่าไหวเปล่าพี่ถามมึงอ่ะกูไหวหรือเปล่าไปน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวจัดให้น้องจัดไปเลย จัดให้น้องจัดให้หน่อย กูอยู่นี่ นี่กูอยู่นี่
เฮ้ยเจ๋งมึงไหวเปล่าวะไหวนะลุย ลุย เฮ้ยใจเย็น 1
เข้ามาได้ เข้ามาเลย
2ไหวเปล่าเอาดี3
เดี๋ยวกว่าจะนับเดียว
4 5ไหวเปล่า6 7มึงชื่ออะไรนะ ไนกี้เอาแม่งเลยเว้ยเจ๋งลุย เจ๋งลุย
โอ้โห
โยกโยกโยกเฮ้ยขอโทษเพื่อนก่อน
ดูแลเพื่อนได้ดูแลเพื่อนด้วยนะครับ พยาบาลดูหน่อยครับทีมพยาบาลดูหน่อย นี่นะ
ขำๆขำๆนะไม่ต้องเสียใจรู้เปล่า ขำๆนะสนุกสนานนะสนุกสนาน
ก็พี่ผลักผมอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเอาเลยพากันไปข้างหลังพามา
โอ้โหเห็นหน้าพยาบาลแล้ว
ตบมือ
มองดีนะ สุดยอดเห็นหน้าพยาบาลนี่ก็หายเลยผมบอกแค่นั้นน่ะนะ
ไอ้เจ๋งไอ้กี้มึงพากันไปครับมึงพากันไปพักก่อน
รับรางวัล อย่าลืมเก็บฟันยางกลับไปด้วยนะ
อันดับที่เท่าไหร่คู่ต่อไปครับ